นี่นะฮะเราก็พิมพ์บอกเพื่อนร่วมทีมนะครับเล่นมาสองปีไม่เคยชนะเลยนะฮะ ดักเลยนะฮะจังหวะนี้ตอดเลื่อนให้ได้มากที่สุด เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะโดนสับแน่ๆกูจังหวะนี้อืมฟิกหลบไม่พ้นด้วย ครับก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SASUKE WOLF กันอีกแล้วนะฮะเช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกมของ rov กันนะฮะวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับคอนเทนต์แบบเกรียนฝั่งตรงข้ามกันอีกแล้วนะฮะซึ่งแม่งเป็นการปั่นฝั่งตรงข้ามให้หัวร้อนเลยนะฮะ ย้ำกันเสมอทุกคลิปนะครับว่าคลิปก็จะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าไปทำตามหรือว่าอย่าเป็น toxic ของเกมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลง rank นี่นะฮะก็จะพิมพ์ประมาณว่าขอชนะได้ไหมนะครับเนื่องจากผมไม่ได้ชนะมาสองปีแล้วนะก็มึงเล่นมาก็ไม่เคยชนะเลยเหรอหรือว่าไง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะพิมพ์กลับมาว่ายังไงหรือว่าเขาจะเงียบนะฮะสำหรับในแรงนี้เนาะ ซึ่ง ไอ ดี นี้นะครับจะเป็น ไอ ดี ที่ทำเฉพาะในคอนเทนต์เท่านั้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็อย่าไปทำตามนะฮะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันในการลงแรงในครั้งนี้เลยนะฮะในวันนี้เลยนะครับผม โอเคฮะก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับในวันนี้นะฮะทุกคน ผมก็จะเล่นตัวอะไรฟาร์มดีวะ มีบัตเตอร์ไฟฟาร์มนะครับผมก็จะเล่นตัวของยอนดีครับรออะไรอ่ะ <laughs> จังหวะนี้อ้าวเทพเจ้าแห่งการเล่นยอนนะฮะใน rank นี้ก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะเล่นตัวนี้นะครับผม การเลือกตัวก็เป็นการ toxic นะฮะผมก็จะบอกเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าไม่เคยชนะมาเลยนะครับผม เล่นมาสองปีไม่เคยชนะ นะฮะเดี๋ยวผมไปพิมพ์ในเกมดีกว่าพอดีว่าเออมันนับวิถอยหลังเข้าเกมแล้ว โอเคฮะก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการเล่นยอนเกียนฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเกียนฝั่งทีมเราไปก่อนนะฮะ นี่นะฮะเราก็พิมพ์บอกเพื่อนร่วมทีมนะครับเล่นมาสองปีไม่เคยชนะเลยนะฮะแล้วก็ขอฝั่งตรงข้ามนะฮะขอชนะได้ไหมเล่นมาสองปีไม่เคยชนะ สวย <laughs> สวย <laughs> มีแก๊กทีมมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอเออร์รอนะฮะ นี่ไงว่าไงวันวันดีพ่อหนุ่มหืออย่าคิวผมเลยอ่ะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยหือเจอยอนไปดิ เราก็มาเล่นยอน offlane นะฮะซึ่งใน rank นี้ก็ไม่ต้องแปลกนะครับว่ายอนมัน offlane ได้หรือเปล่านะครับผม โอเคเราได้เม็ดเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะทำการฟาร์มนี่ครับรออะไร
Nope.
เหมือนเออร์รอเขาจะไปเลนกลางนะฮะแล้วก็น่าจะกลับขึ้นมาข้างบน ดักเลยนะฮะจังหวะนี้ตอดเลื่อนให้ได้มากที่สุด ยิงดิครับ นี่ดิฮะ เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ โดนสับแน่ๆกูจังหวะนี้ อืม ฟิกหลบไม่พ้นด้วย ยังไงอ่ะ โอ้โห โดนคิวไปดิครับ สุดยอด เมื่อกี้ผมออกเกาะมาทำไมวะนะ สงสัยเซตไอเทมผิดนะฮะ พอดีไอดีนี้ก็เซตเป็นไอเทมแทงเฉย ไอ้บ้าเอ้ย ขอออกเป็นคีเซนติ โอเค เราก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนกันต่อนะฮะ เหมือนเพื่อนร่วมทีมเขาจะแบกพวกเราได้หรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ได้ชนะมาถึงสองปีนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกกันแค่นั้นนะครับผม มาดิครับ มาดิ มาดิ ยังไงอ่ะเพื่อน อยากโดนว่ะ อยากโดนสับแบบนี้อ่ะ เออ มา ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่ออ่ะ โดดมา ตายไปซะไอ้เนาะ นี่ไง นี่ไง ผมยังไม่ตายนะเว้ย ถึงจะสับแบบนั้นก็ยังไม่ตายนะ ทีมเราค่อนข้างที่จะสกอร์สวยงามมากนะฮะ ตามท้องเรื่อง Feel the Sun อัดหน้าไปหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็เพื่อนเราตายห่าเลย อย่างนี้ตายปะเนี่ย เรียบร้อยไม่เหลือนะฮะ สกอร์ตอนนี้เรา สองศูนย์ นะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับผม อยู่ไหนวะ เออรอ จังหวะนี้ผมก็จะฟาร์มไปก่อนนะ ซึ่งมันมาอีกแล้ว มันจะเอาผมว่ะ เอาผมเหรอฮะ ยังไงอ่ะ อย่าดูถูกยอนได้ปะ ยิงเจ็บเหมือนกันนะ บอกเลยว่าโดนธนูผมกระหน่ำตบหัว ตบใส่หน้า บอกเลย อ่า จะแย่งหยดน้ำค้างเหรอ ยังเร็วไปไอ้น้อง แล้วไงต่อ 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 Feel the Sun ฮะ Feel the Sun ก็ตายห่าไปอีกรอบหนึ่งอะ สกอร์ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีมเรา เราก็ยิงป้อมไปก่อนแล้ว ulti เคลียร์ creep เออ ulti ยิงป้อมดิ ยิงป้อมค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับตัวของยอนนะ เอื้อ โดน อ่า ผมนึกว่าผมจะตายเพราะป้อม เสียศักดิ์ศรีนะฮะ เวลาเล่น carry แล้วโดนป้อมยิงตายนี่แม่งแบบสุดๆอ่ะ คือมึงเล่นไก่มากเลยอ่ะ ชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็น ทาวรอนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ creep ตรงกลางนะ ซึ่งเออรอเขาก็หนีผมลงไปข้างล่างแหละฮะ ทุกคนสงสัยกลัวเทพธนูนะฮะ มาเราจะเอาป้อมกลางนะฮะ ulti ไปเลยละกัน เหมือนไม่มีใครมากันว่ะทุกคน เราก็ยิงป้อมเดี๋ยวมีตัวมาละ skill เพื่อน skill เออ ต่อ combo ให้แต่ยังไม่ตายฮะ Feel the Sun ไปก่อน โดนยกว่ะ แต่ยังไงวะ สวยงามอะ นี่ไง มาดิ สองคนสู้ตายนะจ๊ะ
Nope.
Feel the Sun ไปหนึ่งที นี่ไงเพื่อน อือหือ โหดมากว่ะเพื่อนเราอะ combo คมจอยฮะ
Nope.
Feel the Sun ไป ยังไงเพื่อน อือหือ สวยงามฮะ จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมกลางว่ะผมว่านะ เออรอมาแล้วไงตองฮือ combo สุดยอดนะฮะ อภินิหารอัตยานะฮะ โคตรแรง skill มัน ยิงป้อมไปก่อน เน้นป้อมฮะ เน้นป้อมแล้วก็เน้น kill ดิครับผมเป็นบัตรแบดของเรา แล้วก็ Feel the Sun ไม่โดน Feel the Sun ไปไหน อ่า เอาดิ อืม บัตข้างฮะ บัตข้าง บัตข้าง ulti ไป อือข้างหรือแจกวะเนี่ย มา มา อือฟิกไม่โดนด้วย หยาบคายแต่ Feel the Sun ผมบอกเลยว่าตาย ผมบอกเลยว่าตายฮะ อือ เก่งเกิน คนบ้าอะไรนะ นี่ดิ Feel the Sun อาจเป็น triple kill ของเรา เจ้า mega mega ไม่ทันว่ะ mega บ้าอะไรมึงเก็บได้สองตัว นี่ โอ้โห ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในการลง rank ในครั้งนี้นะฮะ ไม่ชนะมาสองปีนะฮะ ก็เพื่อนร่วมทีมเราบอกว่าสวยนะ เพื่อนแบกนะฮะ เกมนี้ก็สนุกมากๆเลยนะฮะ ก็ชนะได้ความง่ายนะฮะ ถ้าใครชอบในคลิปแบบนี้หรือคอนเทนต์แบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมฝากดูคลิปเก่าๆของช่องผมด้วยละกันนะครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ